สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวคนโสดที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะมาดูสุ่มการ์ดไพ่กันนะคะ ใครที่เข้ามาดูพบเจอคลิปนี้ถือว่าเป็นดวงของคุณนะคะสำหรับชาวคนโสดนะคะ มาดูกันว่าดวงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ 1-16 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ดวงชะตานะคะ ใครในหัวข้อที่ว่าใครที่จะเข้ามารักเป็นคู่บารมีของคุณนั่นเองนะคะ ดูด้วยไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์นะคะ เพียงแค่คุณศรัทธารับรองปาฏิหาริย์เกิดอย่างแน่นอนนะคะ ดูด้วยการ์ดไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์3ใบนะคะ ดูเนื้อนะคะ ขอ3ใบนะคะ มาดูกันค่ะว่าชาวคนโสดนะคะ การ์ดไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์จะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ในเรื่องของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ 1-16 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ดวงชะตาความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้พลังงานที่ไม่ดีต่อใจก็อย่ารับเอาไปนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ใครนะคะ หรือว่าคนคนนี้ที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย ที่จะเป็นคู่บารมีของคุณนะคะ เขาจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ มาดูกันนะคะ โอเคค่ะ ถ้าได้พลังงานที่ไม่ดีไม่ต้องรับเอาไปเลยนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆไปนะคะ เพื่อนๆ โอเคค่ะ ขอ3ใบค่ะ การ์ดไพ่3ใบจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ในหัวข้อใครที่จะเข้ามาเป็นคู่บารมีของคุณนะคะ ใครจะมาแจกขนมจีบนะคะ เป็นคู่บารมีคู่แท้ของคุณนั่นแหละนะคะ3ใบค่ะ <laughs> ช่วย ปึ้งเข้าให้ โอ้ พระยมค่ะ โอ้ย ความเร่าร้อนเสน่หามากับความร้อนรุ่มนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย พยมก็มาพญายมนั่นแหละนะคะ มาค่ะ <laughs> มาพร้อมกับความเร่าร้อนเหลือเกินนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ ความรักของคุณจะมากับความแบบป๊อปคอร์นระเบิดปุ๊ปะ <laughs> บอกเลยนะคะ ป๊อปคอร์นระเบิดปุ๊ปะเลยนะคะ ร้อนรุ่มมากนะคะ ใบที่2ค่ะ เศรษฐีนวโกฏิมาด้วยความร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ เป็นคนจิตใจดีเมตตากรุณาอย่างสูง เป็นคนชอบทำบุญสุนทานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ บารมีเสมอกันนะคะ ศีลเสมอนั่นเองนะคะ ก็จะมาเป็นคู่บารมีนะคะ แล้วก็ คนที่เป็นใจบุญสุนทานก็ขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วใบแรกก็เกี่ยวเนื่องกันนะคะ โอเค ใบสุดท้ายนะคะสำหรับใครนะคะ ที่จะมาเป็นคู่บารมีของคุณนะคะ มา รูปลักษณ์ลักษณะหรือเขาจะเป็นเช่นไรมาดูกันค่ะ ช่วยเขาให้ โอ้ธิดามารอย่ารุ่มหลงมัวเมาพาทำแต่สิ่งที่ดีงามรับรองความรักประเสริฐแน่นอนนะคะใบแรกพญายมนะคะใบที่สองเศรษฐีนวโกติความร่ำรวยความมั่งคั่งนะคะคนที่จะเข้ามาเป็นคู่บารมีของคุณนะเป็นคนร่ำรวยนะคะแต่ว่าคุณทั้งคู่ก็จะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดีเพราะว่า คุณมีบารมีเสมอกันคุณจะพากันทำบุญสุนทานพญามารธิดามารทั้งสามไม่มีทางจะทำอะไรคุณได้แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในช่วงหน้านะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาดูนะคะว่าไพ่จะเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะคะมาพบกันช่วงหน้าค่ะ
วอเอะเอะวอเอะเอะแมววอวอเอะเอะ
ค่ะเพื่อนๆคะไพ่ใบแรกเป็นพระโยมนะคะนี่ไพ่ใบนี้นะคะบอกเลยว่า ถ้าคุณเป็นคนเช่นไรคุณจะได้คนเช่นนั้นหรือ อีกในหนึ่งก็จะบอกไว้ว่าคนที่ศีลไม่เสมอนะคะไม่มีทางที่จะมาเป็นคู่บารมีของคุณได้อย่างแน่นอนเพราะว่าพระโยมน่ะคัดเลือกนะคะนี่เห็นไหมคะข้างล่างน่ะ <laughs> นั่นแหละข้างล่างน่ะความแบบ รุ่มหลงมัวเมาหลงผิดน่ะอารมณ์แห่งความที่แบบว่าน่ะคนที่ศีลไม่เสมอคุณน่ะยังไงก็ไม่มีวันที่จะมาถึงตัวคุณแล้วพระยมน่ะ ก็เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเที่ยงธรรมน่ะเป็นคนที่ตัดสินเป็นคนที่ยุติธรรมน่ะเห็นไหมคะบินขึ้นฟ้านั่นคืออะไรนางฟ้าเทวดานะคะ ก็เรียกว่าคนที่ศีลเสมอกับคุณนั่นแหละจะมาเป็นคู่บารมีของคุณถูกการคัดเลือกเรียบร้อยนะคะบอกไว้เลยว่า ตัวคุณเป็นเช่นไรส่วนหนึ่งนะคะส่วนหนึ่งตัวคุณเป็นเช่นไรคุณมีศีลกี่ข้อคุณรักษาศีลกี่ข้อนั่นแหละคนคนนั้นจะเข้ามา หาคุณอีกในหนึ่งก็คือถ้าเกิดคุณบริสุทธิ์ผุดผ่องนั่นแหละคุณก็จะได้พบเจอกับคนที่บริสุทธิ์ผุดผ่องที่รักษาศีลนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะศีลครบน่ะศีลเสมอแล้วเจอกันอารมณ์ประมาณนี้แหละรับรองคู่แท้คู่บารมีของคุณน่ะคนที่จะเข้ามาหาคุณน่ะถูกคัดกรองเป็นอย่างดีนั่นแหละนะคะบอกเลยว่า คนที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณไม่ได้ถ้าคุณเป็นคนดีนั่นเองนั่นแหละนะคะบอกแบบนี้เลยนะคะทีนี้ถ้าเกิดความรักของคุณที่เข้ามาน่ะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์น่ะร้อนรุ่มมีความสุขมี เขาเรียกว่าอะไรน่ะหยุดไม่อยู่น่ะอารมณ์แห่งความแบบเร่าร้อนรุ่มหลงความรักความใคร่น่ะนั่นแหละในเสน่ห์ตัณหาราคะ <laughs> มันก็จะเยอะกว่าทุกๆเดือนนั่นแหละมันเป็นความที่แบบว่าคุณจะต้องไม่มัวเมาพลังงานแห่งไพ่ใบนี้นะบอกเลยว่า ความจริงจะปรากฏสำหรับใครที่มาเพื่อหลอกลวงคุณใครที่ไม่ใช่ตัวจริง คืออยู่ไม่ได้มาเป็นคู่บารมีของคุณไม่ได้เลยบอกเลยแบบนี้นะคะจะต้องถึงขั้นที่แบบว่า เลิกรากันไปสำหรับใครที่ดูใจกันแล้วโอเคไม่ใช่นะไม่ใช่คู่บารมีนะถึงขั้นบอกเลยว่าต้องเลิก เพื่อที่จะปลดปล่อยให้กับแน่นางฟ้าเทวดาบินมาหาคุณนั่นแหละอารมณ์ประมาณนั้นเลยนั่นแหละประมาณนี้นะคะถึงขั้นแบบปลดปล่อยเป็นพลังงานที่แบบว่า อย่าร้างก็ได้อย่าขาดจากกันก็ได้ปลดปล่อยเป็นอิสระก็ได้หรือจะเรียกว่าความรักที่ ไม่ยึดติดเป็นความรักที่ ไม่แสวงผลประโยชน์เป็นความรักที่ไม่ต้องการสิ่งใดหรือไม่เรียกร้องสิ่งใดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ แต่ที่แน่ๆคือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วคุณเป็นคนเช่นไรคู่ของคุณที่จะเข้ามาก็จะเป็นคนเช่นนั้นนั่นแหละเพราะว่าความเที่ยงแท้ความเที่ยงธรรมความยุติธรรมอยู่ที่พยมนะคะพยมจัดสรรให้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าคุณควรจะได้คู่แบบไหนนั่นเองนะคะทีนี้ก็อย่างที่บอกหัวข้อบอกว่าใครที่จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่ของคุณคู่บารมีของคุณน่ะ ถ้าไม่ดียังไงก็เข้าหาคุณไม่ได้ความจริงจะต้องถูกเปิดเผยอย่างแน่นอนนะคะถ้าเกิดเขาไม่ใช่ยังไงก็ กระจุย <laughs> กระเด็นออกไปนั่นเองนั่นแหละนะคะทีนี้พลังงาน83นะเป็นพลังงานที่ไม่ดีนะก็บอกตรงตามตัวนั่นแหละทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วน่ะเป็นพลังแห่งความแตกหักถ้าเกิดคนไหนที่ไม่ใช่จริงๆอ่ะอยู่ยังไงก็ไม่ได้ยังไงก็ไปต่อไม่ได้บอกเลยนะคะต่อให้ที่เป็นคนที่มาดูคลิปนี้นะแล้วเป็นคนที่มีคู่น่ะบางคนอาจจะถึงขั้นกำลังจะเลิกลาหย่าร้างกันด้วยซ้ำไปถ้าเกิดศีลไม่เสมอน่ะอารมณ์ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดศีลเสมอแล้วน่ะทำความดีเสมอกันน่ะ นี่ไพ่ใบนี้บอกย้ำเตือนว่าใช่แน่ๆใช่แน่ๆหนีไม่พ้นแน่ๆนั่นแหละนะคะ แล้วก็อย่าเชื่อคนง่ายนะคะบอกว่าพลังงาน83อย่าเชื่อคนง่ายอาจจะถูกหลอกได้สำหรับใครบางคนแต่ว่าความยุติธรรมความเที่ยงแท้นะบอกเลยว่า ยังไงทำไม่ดียังไงก็ปิดไม่มิดนั่นแหละอารมณ์ประมาณนี้ถ้าเกิดเป็นคนดียังไงก็เทวดาก็เห็นนั่นเองนั่นแหละนะคะประมาณนี้เลยนะคะทีนี้นะคะพลังงาน เศรษฐีนวโกตินะคนที่จะเข้ามาหาคุณหลังจากที่ไพ่ใบแรกนะพยมนะคะพยมคัดกรองมาให้คุณเป็นอย่างดิบอย่างดีนะ <laughs> นี่ไพ่ใบนี้นะคะคัดกรองมาให้เรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว่าคนดีเนี่ยคู่ควรกับคุณก็คือคนที่มีศีลธรรมเป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทานนั่นเองนั่นแหละนะคะเห็นไหมคะเห็นการแบบการให้ทานไหม การสร้างบารมี คุณเขาเรียกว่า คุณเป็นคนชอบสร้างบารมีแบบใดนะคนแบบนั้นน่ะจะเข้ามาหาคุณคุณเป็นคนชอบให้คนที่ชอบให้ก็จะเข้ามาหาคุณเช่นเดียวกันเขาเรียกว่าศีลเสมอเจอกันคู่บารมีคู่แท้น่ะเป็นคู่ที่ ขาดบารมีจุดไหนน่ะคนคนนั้นน่ะคนจะเข้ามาหาคุณก็จะสร้างบารมีในจุดที่ขาดไปเพื่อที่จะมาเสริมบารมีกับคุณด้วยเช่นเดียวกันน่ะมาสร้างบารมีเช่นเดียวกันคนชอบให้ก็จะเจอคนชอบให้เช่นเดียวกันอารมณ์ประมาณนี้เลยและจะเป็นคนที่ถ้าเป็นผู้ชายก็จะหล่อ รอหน้าตาดีผิวพรรณดีดูเป็นคนสุขภาพดีด้วยนั่นแหละแล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะสวยสดงดงามเปล่งรัศมีเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่ว่ามีใจให้กับคุณคนเดียวเห็นหน้าเห็นตาไหมเขามากด้วยบารมีเห็นหัวหลายๆหัวไหมเขาเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่ การงานดีเป็นคนเป็นผู้นำนั่นแหละนะคะสำหรับเศรษฐีนวโกติน่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้นำในเรื่องของ โชคลาภน่ะเด่นในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะเป็นผู้มากบารมีแล้วก็มากด้วยทรัพย์สินเงินทองน่ะอารมณ์แห่งความแบบร่ำรวยมั่งคั่งเข้ามาด้วยแล้วความมั่งคั่งนี้น่ะไม่ได้อยู่กับเขาคนเดียวถ้าเกิดเข้ามาแล้วคุณอยู่ด้วยกันน่ะคุณจะพากันเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมเห็นไหมคะไปด้วยกันสร้างบารมีไปด้วยกันนั่นเองก็คือให้ทานสร้างทานบารมีหรือถ้าใครที่ชอบแบบ สร้างพระทำบุญสุนทานเช่นใดน่ะก็จะเจอคนแบบนั้นแหละอารมณ์แบบ ขาดบารมีจุดใดก็จะมาเจอคนบารมีจุดนั้นน่ะที่ชอบทำเหมือนกันมาส่งเสริมเกื้อหนุนกันนั่นแหละรับรองเลยเป็นความรักที่ดีแล้วก็ไว้ใจได้นะคะคนคนนี้น่ะเป็นคนที่ อาจจะเป็นพุทธศาสนิกชนเช่นเดียวกับคุณหรืออาจจะเป็นคนที่เป็นศาสนาเดียวกันศาสนาใดก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นต่างศาสนามาเจอกันก็ได้แต่เป็นคนดีนั่นแหละนะคะอยู่ในศีลธรรมนั่นเองนะคะเป็นคนที่ ชอบทำบุญเขาเรียกทำบุญทำกุศลเพื่อเป็นพุทธบูชานะอารมณ์แห่งความเห็นไหมคะอยู่ในพระพุทธศาสนาหรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบส่งเสริมพระพุทธศาสนาเป็นคนที่จะมา ขอโทษนะคะ <laughs> ตกใจเสียงรถดังขออภัยนะอยู่หน้าถนนก็อาจจะมาเป็นเขาเรียกว่า คนที่สืบทอดพระพุทธศาสนานะแล้วทีนี้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งคู่บารมีคู่แท้คู่บารมีเข้ามาด้วยนะคะสำหรับใครที่ได้ใบนี้น่ะเป็นคู่คนที่จะมา พบเจอกับคุณน่ะเป็นอารมณ์แห่งคู่บารมีเขาเรียกว่าสมฐานะเป็นคู่ที่จะมาเพื่อหนุนนำทั้งทางโลกและทางธรรมอยู่ด้วยกันน่ะเป็นคู่ที่ประเสริฐมากพากันเจริญรุ่งเรืองมากๆนั่นเองทีนี้บอกว่าไพ่86น่ะเป็นอะไรที่แบบว่าชีวิตน่ะ ทั้งทางโลกน่ะจะประสบผลสำเร็จมากๆนะคะอย่างที่คุณตั้งใจน่ะบอกเลยว่าจะทำการใดๆก็ช่างไม่ว่า ความรักของคุณน่ะบางทีน่ะยังไม่สมหวังถ้าใครที่ยังไม่ชัดเจนยังโอเคแบบได้เลิกลากับคนที่ไม่ดีแบบถูกจัดสรรถูกปัดเป่าออกไปถูกถีบออกไปแล้ว <laughs> ถูกเตะออกไปแล้วนะอารมณ์แห่งความที่แบบคุณจะเจอคนที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตของคุณอย่างแน่นอนเป็นคู่ที่เป็นคู่บารมีคู่แท้ของคุณคนนี้แหละจะเข้ามาช่วยเหลือส่งเสริมเกื้อหนุนชีวิตของคุณให้ดีขึ้นอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนั่นแหละแต่ทีนี้บอกว่าอย่าลุ่มหลงมัวเมาติดใบแรกก็เหมือนกันอย่าลุ่มหลงมัวเมานะคะ มันอาจจะทำให้มี สักนิดนึงมาทำให้คุณแบบ ความลุ่มหลงมัวเมาน่ะมันบอกไม่ได้นะว่า ความรักความชอบบางทีชอบรักมากชอบมากก็อาจจะเป็นการลุ่มหลงมัวเมาได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเบาลงนิดนึงความลุ่มหลงมัวเมาน่ะไม่งั้นเดี๋ยวจะแพ้ทางโลกียะก็คือนี่แหละไพ่ใบนี้นะคะ ธิดามารก็จะเข้ามาเกี่ยวเนื่องนะคะถ้าคุณตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมในช่วงเดือนคุณเจอกันน่ะคุณพากันไปวัดไปวาไปทำบุญสุนทานแล้วก็ไปจีบกันกระนุ้งกระนิ้งหาอะไรทานสนุกพาไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทำแต่ในสิ่งที่ดีงามน่ะธิดามารน่ะไม่ได้ก่อให้เกิดอะไรและไม่ได้เกิดมือที่3เกิดขึ้นมาด้วยแต่ถ้าเกิดใครที่เกิดมือที่3น่ะไพ่ใบแรกน่ะบอกเลยว่า <laughs> จัดสรรเรียบร้อยนะคะจัดสรรนะคะพยมจัดสรรให้กระเด็นออกไปอย่างเรียบร้อยเลยนั่นแหละนะคะไม่ต้องห่วงนะคะถ้าเกิดคุณอยู่ในศีลธรรมศีลเสมอก็เจอกันคู่บารมียังไงก็เป็นคู่บารมีบอกเลยว่าถ้าไม่ใช่คู่บารมียังไงก็ไม่เจอกันนะคะนั่นแหละนะคะแต่ทีเนี้ยบอกไว้อย่างนี้ บางครั้งน่ะ ก่อนจะมาถึงคู่บารมีน่ะอาจจะเจอคู่วิบากกรรมน่ะเข้ามาตัดรอนก่อนแต่ทีเนี้ยพยมน่ะก็บอกถึงเวลาที่คุณหมดกรรมเนี่ยเพราะว่าตัดสินน่ะเขาเรียกว่าเป็นการแบบเขาเรียกว่าตัดสิน ของกรรมน่ะหมดถ้าหมดกรรมเมื่อไหร่ต่อกับคู่คนที่เป็นผู้วิบากกรรมน่ะ คนเนี้ยยังไงก็เข้ามาส่งเสริมเกื้อหนุนคุณเป็นอย่างแน่แท้นั่นแหละนะคะก็บอกไว้ว่าอย่าลุ่มหลงมัวเมาสิ่งที่ไม่ดีมันจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนั่นแหละนะคะพากันทำบุญสุนทานแล้วชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้านั่นแหละแล้วก็ทุกอย่างก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ ชะตาชีวิตของเขาเรียกว่าพลังงานแห่งเลข82น่ะเป็นโอกาสที่แบบว่า อาจจะมีโอกาสได้ คนรักคู่ครองที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะเป็นพลังงานแบบนี้แต่ว่าก็อย่าลุ่มหลงมัวเมานั่นแหละแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยนะคะยังไงยังไงคนดีๆ ก็ต้องคู่กับคู่บารมีที่ดีนั่นแหละนะคะเพราะว่าพยมตัดสินให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> เบิกศาลให้เรียบร้อยนะคะว่าตัดสินให้แล้วนะคะทีนี้มาดูกันนะคะว่า6ราศีใดต่อไปนี้นะคะจะมาเป็นคู่บารมีของคุณนะคะ มาจีบคุณมา มอบความรักมามอบสิ่งที่ดีๆให้กับคุณนะคะคู่บารมีในที่นี้บางคนบางคู่อาจจะเป็นหญิงหญิงก็ได้ชายชายก็ได้นะคะไม่ใช่เป็นหญิงชายเสมอไปนั่นแหละนะคะหรืออาจจะเป็นคู่บารมีในแง่ที่ว่าเป็นคู่เพื่อนกันแต่เป็นบารมีนะคู่บารมีนะอารมณ์ประมาณนั้นที่ไม่ใช่คู่สามีภรรยาที่อยู่กินกันแบบนั้นน่ะแบบนั้นก็ได้ก็เรียกคู่บารมีได้เช่นเดียวกันนะคะ มาดูกันนะคะว่ามีราศีใดบ้างนะคะ ที่จะมามีเมตตากรุณานะคะเป็นคู่บารมีให้กับคุณนั่นแหละนะคะราศีแรกนะคะ ราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์ค่ะ ราศีต่อไปนะคะ ราศีกันนะคะ ราศีกัน ราศีที่3ค่ะ ใครที่จะมาเป็นคู่บารมีของคุณนั่นเองนะคะ จะมาชัดเจนนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ราศีกรกฎค่ะ ราศีกรกฎนะคะ ราศีที่4ค่ะ ราศีพิจิกค่ะ ราศีพิจิกนะคะ ราศีที่4ค่ะ เสียงดังหน่อยนะคะ ราศีพฤษภค่ะ ราศีพฤษภ และสุดท้ายราศีที่6นะคะ ราศีเมษนะคะ ราศีเมษ โอเคค่ะ ครบทั้ง6ราศีแล้วนะคะ ก็อย่างไรก็ดีนะคะ ขอให้ทุกๆคนนะคะ6ราศีนี้นะคะ มาแจกขนมจีบ มาแจกความรักความที่ดีมีเมตตากรุณาต่อกันนะคะ โอเคนะคะ เมื่อกี้เมมโทรศัพท์เต็มนะคะ มันคลิปมันอาจจะแบบนะคะ ก็อย่างไรก็ดีนะคะแม่หมอแมววอวอเอเอนะคะ ขอให้ทั้ง6ราศีนี้นะคะ พบรักที่ดีนะคะ พบ คู่บารมีนั่นแหละนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ขอให้มาแจกขนมจีบ มาแจกขนมหวานนะคะ แจกช็อกโกแลต แจกดอกไม้กันนะคะ ขอให้ความรักชื่นมื่นนะคะ ขอให้เป็นคู่บารมีกันนั่นแหละนะคะ ขอให้พบเจอกันนะคะ เป็นสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ นั่นแหละนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่มาติดตามและรับชมนะคะ มีแต่ความสุขสมหวังเจริญรุ่งเรืองไปทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ โอเค วันนี้แม่หมอแมววอวเอ๊ะเอ๊ะ <laughs> ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะที่มารับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ <laughs>